กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญ สมาชิกวุฒิสภา ขอหารือท่านประธานวุฒิสภาเกี่ยวกับการขับเคลื่อน การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับพื้นที่ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานปปช กับสำนักงานปปท เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ แต่ในการปฏิบัติที่ผ่านมายังขาดการ บูรณาการกลไกในระดับการทำงานในระดับจังหวัด ทำให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนในการต่อต้านการทุจริต ยังไม่ได้รับผลดีเท่าที่ควร ในการแก้ไขปัญหานี้ คณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ได้เสนอให้ มีการจัดตั้งคณะกรรมการผลักดัน การดำเนินงาน ตามแผนแม่บทภายใต้แผนยุทธศาสตร์ประเด็นการต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบ ระดับ จังหวัดเพื่อบูรณาการทำงานของกลไกการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบทุกภาคส่วนในจังหวัด ภายใต้การสนับสนุนของปปชจังหวัดและปปชเขต และได้เสนอ ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้ จากการติดตาม แผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงพบว่ากิจการที่หนึ่งหรือบิ๊กล็อกที่หนึ่งนะครับ ได้จัดให้มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการต่อต้านการ ทุจริต ผ่านภาคีการพัฒนาต่างๆ เพื่อที่จะตรวจสอบป้องกันปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่จะส่งที่จะส่งผลกระทบ ต่อผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆซึ่งได้เกิดผลสำเร็จแล้วใน สิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตำบล และได้มอบโครงการนี้ให้กับกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้จังหวัดติดตามผล และขยายผลการปฏิบัติ ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ดังนั้นกระผมจึงมีความเห็นว่าการจัดตั้งคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ระดับจังหวัด ของคณะกรรมการปปช มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับแผนปฏิรูปประเทศที่ได้ดำเนินการแล้ว อีกทั้งยังสามารถต่อยอด ขยายผลให้ครอบคลุมทั้งประเทศได้ และเป็นการแก้ไขปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม ได้บัญญัติไว้ ได้สำเร็จผลได้โดยเร็ว ดังนั้นผมจึงขอหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาล เพื่อให้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาให้ความเห็นชอบ เรื่องที่คณะกรรมการปปชได้เสนอแล้ว เพื่อให้สามารถเริ่มดำเนินการได้ ตั้งแต่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
ครับ